สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยครับผม กับสมชัยเลสซิ่งครับ ทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับผม ที่ ฟิตเครื่อง หรือว่า เปลี่ยนลูกสูบ เช็ควาล์วใหม่ครับ ที่ว่า คลิกเก่า ที่ควันแล้วก็ ไม่ติดครับกำลังอัดไม่มีครับ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วครับ ทุกขั้นตอนก็ทำจน จนเสร็จครับผม ตั้งแต่ตอนรื้อตอนประกอบตอนเช็คครับ ตอนนี้ใส่คาบูเรียบร้อยครับ ใส่ท่อ ใส่น้ำ น้ำหม้อน้ำเรียบร้อยครับ ทุกอย่างเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็จะสตาร์ทครับผม สตาร์ทดูว่าเออมันหายควันหรือยังครับ ใช้ได้ได้ดีหรือยัง เพราะว่าทำอ่า ทำให้ดูหมดทุกขั้นตอนครับผม ทั้งการรื้อการถอดครับ การตั้ง mark แล้วก็ทุกอย่างครับ ตอนนี้ก็สมบูรณ์แล้วครับ เหลือแค่ประกอบชุดสีหรือว่ากาบครับผม อันนี้สตาร์ทให้ฟังครับ เสร็จแล้วครับ เงียบครับผม แต่มันไม่บิดแรงครับ ว่าเพิ่งลูกสูบเพิ่งทำใหม่ครับ ไม่มีควันแล้วครับ น้ำมันเครื่องเลือดใส่เรียบร้อย หม้อน้ำใส่เรียบร้อยครับ เช็ควาล์วเช็คคาบูเรียบร้อยครับผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เคส ควันลูกสูบเช็ควาล์ว คลิก ร้อยสิบคาบูที่หลวมและควันครับผม ใครที่รับชมมาตั้งแต่ต้นคลิปครับ ตั้งแต่คลิปแรกๆครับผมประมาณห้าหกคลิปครับ ผมทำอ่า ตั้งแต่ตอนถอดแล้วถึงตอนประกอบครับทุกอย่างครับ ใครที่ สนใจ อยากทำมั่งแต่มันยังไม่เข้าใจครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผม ถึงขั้นตอนครับผมหรือว่าวิธีการทำครับ ยินดีให้คำแนะนำครับผม จะมีไว้ประดับความดับความรู้ก็ได้ครับ แต่สำหรับช่างก็คงไม่มีปัญหาครับผมช่างทุกคนก็คงทำได้ครับ แต่สำหรับบุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่ช่างครับก็อาจจะ ได้ความรู้ประดับ จาก สี่ห้า คลิปที่ผ่านมาครับผม ใครที่รับชมแล้ว เห็นว่าดีมีประโยชน์ครับถูกใจก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเคสนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาตลอดครับผม สวัสดีครับ